บทสรุปดราม่าธนาคาร BBL ที่เป็นประเด็นว่ายอดเงินหาย และมียอดติดลบ ล่าสุดเมื่อวันที่ 4 กันยายนของเมื่อวาน เกือบเที่ยงคืน หลายคนยังบ่นอุบว่าเงินยังไม่กลับคืนสู่ระบบบัญชีเลย บางคนถึงกับไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว บางคนบอกดูดไปเป็นหมื่นกว่า บางเม้นบอกเป็นแสนก็มี แนะนำว่าคนที่โดนดูดไปเป็นแสนกว่า ลองยื่นเรื่องเร่งตรวจสอบบัญชีดูค่ะ บางเคสเจ้าตัวได้ไปติดต่อธนาคารมา เจ้าหน้าที่ทางธนาคารแจ้งว่าเจ้าของบัญชีได้โอนไปใช้ในวันที่ 1 ช่วงเวลา 4 ทุ่ม 45 นาที ทั้งที่เจ้าตัวไม่ได้โอน บางคนเอาสมุดไปปรับคือยอดเงินติดลบ 1,300 อย่างนี้ก็มี ยอดนี้คือเงินที่หายไป แต่พนักงานบอกว่าคุณใช้เงินเกินบัญชี จึงจะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้คืนมา บางคนอาจจะจำไม่ได้ว่ามีเงินในบัญชีเท่าไหร่ แล้วโดนดูดออกไปไหม ตัวอย่างที่เงินหายไปจะบอกว่าตัดบัญชีเงินฝากอัตโนมัติ ลองเช็คดูกันนะคะทุกคน คนที่ถูกดูดออกไปเยอะๆ เกิดเขาจำเป็นต้องใช้ด่วนจะทำยังไงทีนี้ เจ้าหน้าที่บอกแค่ว่าต้องรอ และกี่วันเมื่อไหร่จะได้คืน เมื่อเป็นแบบนี้หลายๆ คนก็เริ่มชักจะหวั่นๆ ว่าจะอยู่ต่อหรือจะเปลี่ยนดี ใครที่ยังคาราคาซังเคลียร์ปัญหาไม่จบกันบ้างมาเล่ากันหน่อยค่ะ